สวัสดีครับ หากคุณเคยเล่นเกม Cult of the Lamb คุณจะรู้ว่าเกมนี้คือการสวมบทบาทเป็นผู้นำลัทธิที่ต้องทำทุกอย่างเพื่อความอยู่รอด ไม่ว่าจะเป็นการสร้างอาณานิคม การออกคำสั่ง หรือแม้กระทั่งการก่อสงครามศักดิ์สิทธิ์เพื่อทำลายล้างความเชื่อเก่าที่กำลังคุกคามคุณ คำถามคือสิ่งที่ The Lamb ทำเคยเกิดขึ้นจริงในประวัติศาสตร์หรือไม่ แม้จะเป็นเกมที่ภาพวิดีโอออกแบบตัวละครได้น่ารัก ดูเข้าถึงได้ง่ายนะครับ แต่ตัวเกมก็กลับไม่ได้สดใสหรือน่ารักขนาดนั้น ทำไมผมถึงบอกแบบนั้น ก่อนอื่นผมต้องขอพูดกันไว้ก่อนนะครับ สิ่งที่ผมพูดและกล่าวถึงไม่ได้ให้ร้ายความเชื่อใดนะครับ เพียงแต่เป็นการยกเคสอิงประวัติศาสตร์ที่เกิดขึ้นจริง คลิปนี้ไม่ใช่การรีวิวนะครับ แค่จะยกระบบเกมบางส่วนมาเท่านั้นครับ ก่อนจะเริ่มนะครับ ขอให้ทุกคนดื่มน้ำก่อน แล้วก็หาที่นั่งสบายๆเอนหลังครับ ถ้าพร้อมแล้วมาเริ่มกันเลยครับ เริ่มต้นนะครับ ผู้เล่นจะได้รับบทเป็นแกะผู้โชคร้ายนะครับ ที่กำลังจะโดนบูชายัญกับลัทธิ The Old Faith เพื่อไม่ให้เกิดตามคำทำนายครับ ซึ่งต้องสังหารลูกแกะให้หมดครับ เพราะว่าลูกแกะจะนำไปสู่การปลดปล่อยผู้ที่รอคอย คือลัทธิ The Old Faith นะครับทำการจองจำบุคคลหนึ่งนะครับ ที่มีพลังมหาศาลนะครับ ซึ่ง The Old Faith กลัวมากนะครับ จึงสังหารลูกแกะหมดนะครับ กล่าวกันว่าผู้ที่รอคอยนะครับมีพลังมหาศาลมาก เมื่อเราถูกบูชายัญนะครับ เราก็จะบังเอิญถูกส่งไปที่มิติคุมขังของผู้ที่รอคอยนะครับ ผู้รอคอยนะครับ ก็จะเสนอชุบชีวิตเรานะครับ จากนั้นเราก็จะต้องเป็นผู้นำลัทธิต่อต้าน The Old Faith นะครับ สังหารบิชอปให้หมดนะครับ โดยใช้คำว่าสงครามศักดิ์สิทธิ์ และเราก็จะปลดปล่อยเขาออกจากการจองจำครับ เมื่อเราออกจากแดนบูชายัญได้แล้วครับ เราก็จะเริ่มต้นออกมาตั้งลัทธิที่วิหารร้างนะครับ จุดเริ่มต้นเกมก็จะเริ่มจากตรงนั้นนะครับ ก่อนจะไปต่อนะครับ ขอให้ผมได้ลองให้ข้อมูลเกี่ยวกับศาสนาและลัทธินะครับ มันมีความแตกต่างหรือเหมือนกันยังไงนะครับ ถ้าให้ผมชวนทุกคนลองนึกดูนะครับ ถ้าทุกคนจะต้องนึกถึงศาสนาครับ คุณนึกถึงอะไรบ้างนะครับ ในมุมมองศาสนาเราจะมองในเชิงบวก มีผู้คนมากมายศรัทธาต่อคำสอน ปฏิบัติดี ปฏิบัติชอบ คำสอนเป็นที่ยอมรับอย่างแพร่หลาย แล้วหากผมถามต่ออีก ให้ทุกคนนึกถึงลัทธิ ดูว่าคุณนึกถึงอะไรนะครับ หลายครั้งเราจะมองลัทธิอย่างผิวเผิน เราจะมองถึงความนอกกรอบจากแนวคิดศาสนาส่วนใหญ่นะครับ ความแปลกประหลาด ความไม่น่าเชื่อถือ มีผู้คนนับถือเฉพาะกลุ่มนะครับ ผมอยากชวนทุกคนเดินถอยออกมา หากเรามองในมุมมองสังคมวิทยา จริงๆ แล้วลัทธิเป็นสารตั้งต้นก่อให้เกิดศาสนาในปัจจุบันได้ ย้อนกลับไปที่อินเดีย ศาสนาพุทธในช่วงแรกของการก่อตั้งโดยพระเจ้าสิทธัตถะ วงเล็บพระพุทธเจ้านั่นเองนะครับ เมื่อกว่า สองพัน ปีที่แล้ว สามารถถูกมองว่าเป็นลัทธิได้นะครับ ที่แตกออกมาจากแนวคิดศาสนาพราหมณ์และฮินดูในอินเดีย ให้ผมพาไปดูอีกที่ ย้อนกลับไปที่จักรวรรดิโรมัน ศาสนาคริสต์เป็นจุดเริ่มต้นการเป็นลัทธิหรือนิกายที่แตกออกมาจากความเชื่อหลักของชาวยิวในขณะนั้น จุดเริ่มต้นศาสนาคริสต์เริ่มต้นจากการสิ้นพระชนม์และการฟื้นคืนพระชนชีพของพระเยซู โดยถือว่าเป็นวันเพนทคอสต์เป็นการเริ่มต้นอย่างเป็นทางการการรวมตัวของคริสตจักรกลุ่มผู้ศรัทธาเชื่อว่าพระเยซูคือเมสสิยา วงเล็บผู้ช่วยให้รอดตามที่พระคัมภีร์ได้พยากรณ์ไว้ ความขัดแย้งระหว่างความเชื่อเก่าและความเชื่อใหม่ ประวัติศาสตร์แสดงให้เห็นถึงการเปลี่ยนผ่านจากลัทธิสู่ศาสนา มักมาพร้อมกับความรุนแรงโดยเฉพาะผู้นำที่สั่งการให้ทำลายความเชื่ออื่นที่ไม่ใช่ความเชื่อของตน ตัวเกม Cult of the Lamb คือการนำเอาแก่นแท้ความขัดแย้งทางศาสนา และอำนาจลัทธิในประวัติศาสตร์มาจำลองไว้ในเกม The Lamb คือผู้นำลัทธิที่ชนะสงคราม ผู้นำในประวัติศาสตร์ต้องเผชิญหน้ากับความขัดแย้งเพื่อความอยู่รอด The Lamb ก็เช่นกัน โดยต้องทำลายความเชื่อเก่าเพื่อสถาปนาตัวเองเป็นอำนาจสูงสุด ในประวัติศาสตร์จริงๆ การมีความขัดแย้งระหว่างความเชื่อเดิมและความเชื่อใหม่ก็มีเกิดขึ้นนะครับ ความขัดแย้งศาสนาคริสต์กับจักรวรรดิโรมัน ความขัดแย้งนี้เป็นความขัดแย้งทางด้านการเมืองและสังคม ซึ่งนำไปสู่การเบียดเบียนคริสเตียนอย่างรุนแรง คำสอนของศาสนาคริสต์ คำสอนที่สอนให้ทุกคนเท่าเทียมกันไม่ว่าจะชนชั้นไหนหรือชนชั้นสูง และการรวมตัวอย่างลับๆเนื่องจากถูกเบียดเบียนโดยจักรวรรดิโรมัน ทำให้ชาวโรมันบางส่วนมองว่าคริสเตียนเป็นภัยต่อสังคม ความขัดแย้งนำไปสู่ความรุนแรง จักรวรรดิโรมันนะครับได้มีการเบียดเบียนและประหารชีวิตชาวคริสต์หลายคน ในช่วงจักรพรรดิเนโร การทำลายมหาวิทยาลัยนาลันทา พุทธศตวรรษที่ สิบแปด กองทัพมุสลิมเติร์กอัฟกัน ภายใต้การปกครองบาติยาตคาจิทำการรุกรานทางทหารจากนั้นได้ทำลายมหาลัย ซึ่งเป็นศูนย์กลางศึกษาพุทธศาสนาที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลก ถือเป็นการทำลายโครงสร้างของทางศาสนาอย่างรุนแรง เราจะเห็นได้ว่าการที่เราออกมาสู้ หรือทางตัวเกมบอกว่าเรากำลังทำสงครามศักดิ์สิทธิ์ในประวัติศาสตร์ของเรานะครับ เรามีการต่อสู้ด้านความเชื่อนะครับ ด้านการพูดคุย ความคิดบางครั้งเลวร้ายไปกว่านั้น คือการทำสงครามศาสนากัน สงครามศักดิ์สิทธิ์กลับมาที่เกม Cult of the Lamb ทุกครั้งที่เราทำสงครามกับพวกนอกรีต ฟาดฟัน จัดการพวกนอกลัทธิอย่างโหดร้าย ในการทำสงครามแต่ละครั้ง มันก็เหมือนการที่เราลงสู่ดันเจียน เราก็อาจจะเจอบุคคลที่เป็นพวกของเรา หรือพ่อค้าขายของ หาวัสดุ หาอาหาร ถึงแม้ว่าตัวเกมจะออกแบบให้เส้นทางแต่ละครั้งที่เราลงดันเจียนไม่ซ้ำกัน นี่ก็เป็นอีกระบบเกมที่ทำให้สนุกไม่จำเจ ก็ขึ้นอยู่กับตัวผู้เล่นเองว่าจะลงดันเจียนไปเพื่อทำอะไร ที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งการลงดันเจียนทำให้เราได้เจอ เอ็น พี ซี ที่กำลังถูกบูชายัญเหมือนเราตอนแรก เมื่อเราเข้าไปช่วยเราก็จะชวน เอ็น พี ซี ตัวนั้นไปอยู่ที่วิหารของเรา ก็จะกลายเป็นสาวกของเราโดยทันที ในส่วนพื้นที่ของวิหารพวก เอ็น พี ซี ทำอะไรผมขอแปะไว้ก่อนนะครับ เมื่อเราพูดถึงสงครามศักดิ์สิทธิ์แล้ว ในหน้าประวัติศาสตร์ก็มีสงครามศักดิ์สิทธิ์เช่นกัน สงครามแห่งความเชื่อศรัทธาแรงกล้า จนนำไปสู่สงครามทางศาสนา สงครามที่กำลังพูดถึงก็คือสงครามแอลบิเจนเซียน ช่วงเวลาปีคศ หนึ่งพันสองร้อยเก้า ถึง หนึ่ นึ่งพันสองร้อยยี่สิบเก้า เป็นสงครามครูเสดที่ประกาศโดยสมเด็จพระสันตะปาปาอินโนเซนต์ที่สาม เพื่อกำจัดลัทธิคาธารบริเวณแคว้นทางใต้ในประเทศฝรั่งเศส ขอเล่าย่อๆ ลัทธิคาธารหรืออาบิเจนเซียนเป็นนิกายคริสเตียนนอกรีตที่เฟื่องฟูในยุคยุโรปตะวันตก ชาวคาธารยึดหลักความเชื่อว่าโลกวัตถุเป็นสิ่งชั่วร้าย มนุษย์ต้องละทิ้งโลก พระเยซูถูกมองเป็นผู้ให้ความทุกข์ทรมาน สาเหตุของสงครามเกิดจากความเชื่อต่อพระเยซูที่ต่างกัน แต่ในคำสอนของชาวคาธารเชื่อว่าเทพมีสององค์ เทพแห่งความดีและเทพแห่งความชั่วร้าย หนำซ้ำชาวคาธารยังต่อต้านอำนาจคริสตจักร ทำให้คริสตจักรสูญเสียอำนาจและรายได้ในเวลานั้น ว่ากันว่าสงครามครั้งนี้ผู้คนถูกสังหารโดยไม่เลือกหน้า ยังมีศาลศาสนาไว้ไต่สวนผู้ที่เห็นต่าง หากในตอนนั้นมีความเห็นต่างจากคริสตจักร ก็อาจจะถูกมองว่าเป็นพวกนอกรีตได้นั่นเอง เมื่อเปรียบเทียบกับเกมแล้ว The Lamb ต้องต่อสู้สงครามทางศาสนากับความเชื่อเก่า ถึงแม้ในช่วงต้น ไม่ว่าเราจะถูกไล่บี้ในความเชื่อเดิม ถูกตราหน้าว่าเป็นพวกนอกรีต เราเองก็ตราหน้าพวก The Old Faith ไม่ต่างจากพวกนอกรีตเหมือนกัน ยังสามารถเปรียบเทียบได้อีกว่า The Lamb เราก็ไม่ต่างจากลัทธิคาธาร การที่ The Lamb ต่อสู้เพื่อลัทธิเพื่อความอยู่รอด นั่นก็เป็นอีกภาพที่ลัทธิของชาวคาธาร มีความเชื่อและยืนหยัดจนถึงที่สุด ท้ายที่สุดหากผู้เล่นไล่กำจัด The Old Faith และมีสาวกเพิ่มมากขึ้น เราก็ไม่ต่างจากสิ่งที่ The Old Faith ทำกับเราในช่วงต้น สุดท้ายเราก็จะทำลายให้เหลือเพียงลัทธิของเราเอง ซึ่งผมกำลังจะสื่อว่ามันกำลังซ้อนทับและเป็นวงจรอันไม่รู้จักสิ้นสุดนั่นเองครับ การบริหารความเชื่อและพิธีกรรม วิหารร้างในเกมเปรียบเสมือนที่พักของสาวก หน้าที่ของผู้เล่นในช่วงกลางวัน เราต้องบริหารและจัดการงานในวิหาร สั่งและมอบหมายภารกิจดูแลความเชื่อ ไม่ให้สาวกตั้งคำถามกับคำสอนของตัวลัทธิ ไม่ใช่แค่นั้นเราก็ต้องดูแลพวกสาวกทำยังไงบ้าง สร้างที่พักแก่สาวก สร้างสถานะสักการะบูชา ยังไม่พอเราก็ต้องทำสวนผักเพื่อเป็นแหล่งอาหารแก่สาวก รวมถึงแหล่งอำนวยความสะดวกอื่นๆด้วยนะ ตัวสาวกเองก็มีระดับเลเวลความเชื่อ แต่ละคนก็มีลักษณะนิสัยไม่เหมือนกัน ผมขอเรียกว่าระดับความเชื่อยิ่งอยู่นานๆ ความเชื่อยิ่งมาก แต่ทุกวันในเกมเราก็จะแนะนำให้เราไปโบสถ์เหมือนกับเราไปเผยแพร่คำสอน แล้วก็ทำพิธีกรรมเพื่อเพิ่มความเชื่อ หรือทำพิธีกรรมแปลกๆในการที่เราจะได้บัฟต่างๆมานั่นเอง หากมีสาวกก็จะขาดกิจกรรมสำคัญอย่างหนึ่งไปได้ไง มันก็คือพิธีกรรมนั่นเอง พิธีกรรมมีทั้งเชิงบวกและเชิงลบ การบูชายัญ การสร้างวันที่ทำให้สาวกต้องทำงานหามรุ่งหามค่ำ หรือการเพิ่มวันเฉลิมฉลอง ทุกพิธีกรรมมีค่าตอบแทนต่างกัน อยู่ที่เราต้องการสิ่งไหนในแต่ละครั้ง จากส่วนที่ผมพูดมาส่วนประกอบต่างๆในลัทธิจะดึงผู้คนและเหล่าสาวกให้เชื่อ ไม่ว่าจะเป็นการสร้างปาฏิหาริย์ หรือการสร้างความหวาดกลัวนั่นเอง ในประวัติศาสตร์ของเราจริงๆ ช่วงเวลาที่ผ่านมา ผมก็ขอยกเคสที่มีความใกล้เคียงกัน jonestown jonestown คือชุมชนในกายอานาที่ก่อตั้งโดยจิมโจน ผู้นำของวิหารแห่งมวลชน ซึ่งจบลงด้วยโศกนาฏกรรมอันเลวร้าย เริ่มจากตัวจิมโจนเอง ชื่อเต็มเจมส์ วอร์เรน โจนส์ เด็กชายจากครอบครัวยากจนในรัฐอินเดียนา เมื่อโจนอายุได้ สิบสอง ปี พ่อเขาก็ได้ทิ้งครอบครัวไป เด็กชายโจนก็ยังเป็นคนที่รักการอ่าน ไปเรียนหนังสือ แวะไปช่วยงานที่โบสถ์อยู่เป็นประจำ ประกอบด้วยชุมชนที่อาศัยนั้นค่อนข้างที่จะเคร่งศาสนา ทำให้เขาได้รับความคิดเกี่ยวกับศาสนาที่เข้มข้น สามารถถ่ายทอดคำสอนในไบเบิลจนจบเล่มได้ โดยที่ไม่ต้องเปิดดูพอโตขึ้นเขาก็ได้นำคำสอนทางศาสนากับแนวคิดทางปรัชญาที่เขาชื่นชอบในส่วนตัวมารวมกัน เริ่มออกเทศน์และชอบให้คนเรียกเขาว่าจิมโจนมากกว่าเจมส์โจน โจนสามารถก่อตั้งลัทธิโบสถ์มวลชนขึ้นในปีคศหนึ่งเก้าห้าห้า โดยที่เขาจะชูประเด็นหลักอันน่าสนใจก็คือความเท่าเทียมโดยไม่แบ่งแยกสีผิว เชื้อชาติ หรือเงินทอง การก่อตั้ง jonestown ในปี หนึ่งเก้าเจ็ดเจ็ด เพื่อสานฝันวัยเด็กที่หวังว่าจะสร้างเมืองแบบยูโทเปีย เขาเล่าเรื่องเมืองในอุดมคติให้กับสาวกฟัง จากนั้นเชื้อเชิญสาวก ห้าสิบ คนแรกมาลองใช้ชีวิตในเมือง จากนั้น jonestown ก็ขยายตัวอย่างรวดเร็วจนมีผู้อาศัยราวพันคน พอสาวกมาถึงก็พบกับชีวิตแบบเผด็จการถูกตัดขาดจากโลกภายนอก เมื่อก้าวเท้าเข้ามาแล้วก็จะไม่มีวันได้ออกไปอีก ภายใต้ชุมชน jonestown มีกฎสำหรับผู้อาศัยว่าต้องทำงานเท่าเทียมกันเมื่อได้ผลประโยชน์ก็ต้องแบ่งสรรปันส่วนให้เท่าๆกัน ขณะที่ชาวบ้านลงมือถางหญ้า ขุดดิน ปลูกผัก ทำงานก่อสร้าง ผลัดเวรกันทำอาหารและทำปศุสัตว์ ในส่วนพิธีกรรมของชุมชนก็มีพิธีกรรมไวท์ไนท์ที่เป็นพิธีกรรมอันโด่งดัง คือการซ้อมทำอัตวินิบากกรรม จิมโจนมักบอกเล่าสาวกว่า เมื่อเวลานั้นมาถึงการทำแบบนี้พร้อมกันด้วยน้ำมือของตัวเองหลังจากนั้นวิญญาณของทุกคนก็จะรวมเป็นหนึ่ง พากันไปใช้ชีวิตบนโลกอื่น แนวคิดของเขาเปลี่ยนไปเป็นคนละคน ไม่เหลือคราบนักเทศน์ที่แสนดี สังเกตอะไรไหมครับ สิ่งที่เกมนำเสนอคือภาพสะท้อนของลัทธิชุมชน jonestown และลัทธิอื่นบนโลกที่หากินกับความกลัวและความเชื่อของคน ในส่วนข้อมูลของ jonestown ผมขอพอแค่นี้ก่อนนะครับ ถ้าหากเพื่อนๆอยากฟังเต็มๆ ว่าเกิดอะไรขึ้นบ้าง สามารถไปหาฟังกันได้ ผมคิดว่ามีสื่อหลายเจ้าทำกันค่อนข้างเยอะแล้วนะครับ ทั้งหมดนี้ผมเอามาเล่าให้คุณฟัง ผมแค่อยากจะบอกว่าผู้นำลัทธิที่ไม่ดีมักอ้างสิ่งศักดิ์สิทธิ์หากินกับความกลัวของผู้ศรัทธา การหลอกลวงก็จะเกิดขึ้นพร้อมกัน เมื่อความเชื่อนั้นไม่ใช่ความเชื่อที่ทำเพื่อผู้คนอย่างซื่อสัตย์ เมื่อความเชื่อใหม่ขัดกับความเชื่อดั้งเดิม ความเชื่อที่มีผู้ศรัทธามากกว่า ป้ายสีมองบุคคลเหล่านั้นคือพวกนอกรีต หรือหาข้อมูลพิสูจน์และหักล้างกัน ในหน้าประวัติศาสตร์ก็เคยเกิดขึ้นมาแล้ว หากบุคคลบางกลุ่มตั้งคำถามกับความเชื่อมักมองว่าเป็นคนไม่ดี และเป็นคนนอกรีต สุดท้ายครับ ยังไงก็นับถืออะไรเป็นสิทธิ์ของบุคคลนั้นๆ หากความเชื่อนั้นไม่ทำร้ายผู้อื่น และทำตัวเราเดือดร้อน ปัจจุบันโลกของเรามีหลายศาสนา และศาสนายังแตกออกเป็นหลายนิกาย สิ่งสำคัญที่สุดคือการมีเมตตาต่อกัน และการเปิดพื้นที่ให้ตั้งคำถามถกเถียงอย่างปัญญาชนด้วยเหตุผล หากใครไม่เคยเล่นเกมนี้ผมขอแนะนำให้มาเล่นสักครั้งหนึ่ง เพราะตัวเกมสนุกมาก จริงๆคุณไม่ต้องซีเรียสเหมือนที่คลิปที่ผมนำเสนอไปเลยก็ได้ ตอนนี้ก็มาถึงช่วงท้ายคลิปกันแล้วนะครับถ้าชอบคลิปแนวนี้กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ที่สำคัญสามารถคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นใต้คลิปได้เลยนะครับ แต่ขอก่อนนะครับ คอมเมนต์อย่างสุภาพ ผมไม่ได้กล่าวหาความเชื่อของใครนะครับ แต่นำสิ่งที่เกิดขึ้นมามาเล่าสะท้อนกับสิ่งที่เกมเสนอเฉยๆ ที่สำคัญครับ อย่าลืมทานกาแฟตอนเช้านะครับ สวัสดีครับ